โอเค นะเราไป
Video rec- Pause recording.
เนี่ย
Flash mode. Zoom C R five X. Latest photos. Video recording button.
ปุ่ม
Pause recording.
ปุ่ม
Zoom C R five X. Latest photos. Video recording button. Pause recording.
ปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิด
Video recording button. Pause recording.
เดี๋ยวเราจะซูมครับ
Video rec- Latest photos.
ปุ่ม
Zoom C R five X.
อ๋อเขากินข้าวกันอยู่ครับ อ๋อมีงูยาวมั้ง <laughs> เพิ่งกินข้าวเหรอ คือหมอมีแล้วเหรอ เดี๋ยวเอางูยาว อ่านอกจากไอ้ ต้มแซ่บซี่โครงหมู <laughs> โอเค นั่นแหละ อันนั้นที่เอามีได้เสื้อของ อร่อยนะดู นะ เดี๋ยวนะ เฮาสิตรวจสอบว่ามันเป็นแนวใดเด้อ มาฟังกันเองเด้อว่าเฮาเว้าเป็นภาษาแนวใด ตอนนี้มันบ่ได้บอกว่าบันทึกกี่ชั่วโมงกี่นาที มัน
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
เดี๋ยวนะ
Video recording button. Latest photos.
อันนี้มันจะเป็น photo
ปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
Zoom C. Flash mode.
ปิดปุ่ม
เดี๋ยวเราลองเปิดแฟลช
การแตะสอง
Zoom C R five.
อืม
Latest photos. Video recording button. Pause recording.
ปุ่ม การแตะสองครั้ง
เนี่ยนะมันจะมีคำว่า คือถ้าเรากด
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
นี้นะมาเบิ่งกันว่าเขาเว้ากันแนวใดเด้อมาฟังกันเด้อสูอ่ะ <coughs> มื้อนี้ก็มีแมวมานั่งมาเล่นอยู่บนตักของเฮาเด้ เมียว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  มีกระดิ่งห้อยด้วยนะครับ ก็ขอพูดเป็นภาษาไทยแล้วก็ลาวด้วยนะครับ ปนกันเนาะจะได้ฟังกันรู้เรื่อง อืม ว่าไงจ้าน้องเหมียว เอาไว้เอามีงูอย่างกับมึงมีโยนละดื้อ อ๋อมาเดี๋ยวว่า อ๋อ นะ เขาถามว่าแมวตัวนี้กินข้าวเสร็จแล้วบ่ อ่า ป้าเขา ป้าเพิ่นก็ ก็ ก็บอกว่ากินเสร็จแล้วนะ กินเสร็จแล้ว ไอ้ยา
Zoom C R five X.
โอ้โทษโทษโทษ ผมจะถือแมวมาให้ดูนะ อุ้มได้ป่ะ มือไม่ถนัดด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอจับกล้องไว้แบบนี้กันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะเอาแมวมาให้ดูเด้อ สีอุ้มแมวให้เบิ่งเด้อ เด้อมูเจ้า เด้อมูเจ้า เด้อเด้อเด้อแป๊บนึงนะ โอเค กล้องอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้มือที่ถนัดเด้อ อ่ะ วีวอวีวอหันหันดูนี่ ดูกล้องเนี่ย เห็นบ่ล่ะ หืม ตัวน้อยแห้งเด้อ ตัวน้อยหลายแมวนี่ อ่ะยืน ยืนอยู่ตรงนี้ล่ะ นี่นะเบิ่งเอานะพี่น้อง อันนี้เป็น อันนี้เป็นเฮือนของป้าของเฮาเองเด้อ แต่ว่าบ่แม่นป้าแท้ๆเด้อ เป็นป้า เป็นป้าที่รู้จักกันนะ เป็นป้าที่รู้จักกัน เฮือน เฮือนหลังนี้แต่ก่อนเป็นอันใต้ถุนเด้ ใต้ถุนบ้าน เอ่อ ใต้ถุนเฮือนน่ะนะ แต่ก่อนนี่เป็นใต้ถุน แต่เดี๋ยวนี้เป็น เป็นปูนเบิดแล้วเด้อ นะ เป็นปูนหมด อ่า เป็น เป็น เป็นปูนเบิดแล้ว นะ ก็คือเป็นปูนหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะสิลงเอา YouTube เด้ลง YouTube แล้วก็ อ่า สิสิบอกว่าอันเฮาสิลง YouTube เนี่ยนะสิลงแบบว่ารีวิวให้เบิ่งว่า อ่า เวลาภาษาของเฮานี่เวลาเพิ่นเว้านี่เพิ่นเว้ากันแนวใดเด้อสิแปลให้ฟังแล้วก็สิแปลเป็นลาวแล้วก็แล้วก็แปลเป็นไทยเนาะให้ฟัง ให้ให้ฟังนำกันเนาะสิได้รู้ว่าเขาเว้ากัน เขาเว้ากันแนวใดนะ คือบ้านของเราบ้านของพวกเรานี่ก็คือกินง่ายอยู่ง่ายเด้ กินง่ายอยู่ง่ายนะไม่ที่เมืองไทยนะ กินง่ายอยู่ง่ายนะ อืม ผมเป็นนะ ไผอยากให้ผมเฮ็ดคลิปแบบใดนะ เฮ็ดคลิปวิดีโอแบบแบบใดก็คอมคอมเมนต์ไว้ใต้ description ได้เลยเนาะ อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนนะครับ รีวิวอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ นะ ข้อยยินดีนะ ยินดีเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้ เฮ็ดเฮ็ดให้ฟังเฮ็ดให้ชมกันเนาะเป็นคลิปนะฮะรีวิวรีวิวแบบบ้านๆนะเนาะ อันนี้คือแบบถ่ายแบบบอดๆเลยนะ คือมองบ่เห็นเนาะอ่ามาฟังกันว่าเขาเว้ากันแบบแนวใดเด้อโซ <coughs> แมวแมวตัวนี้อยู่นิ่งเลยอ่ะนี่นิวนี่นิวนี่นิวอยู่นิ่งเลยนะไอ้น้อง นี่เจ้าเหมียวน้องดาเจ้าไปไหนแล้วสะฮะเจ้าของเจ้าไปไหน น้องดาไปไหน ถ้าพูดได้ก็คงจะบอกว่าน้องดากินข้าวอยู่ นี่นะฮะ หูเล็กๆนะแมวลูกแมวพวกนี้จะหูเล็กๆนะอ่ะอุ้ยอุ้ยดึงหู ดึงหูสะดุ้ง โอ้โห ก็อันคลิปนี้สิยาวหน่อยนะสิยาวจักหน้อยนะสิยาวจักหน่อย ก็ บ่เป็นหยังเนาะ บ่เป็นหยังเนาะสิยาวจักหน่อยเนาะก็ นานๆนะ โดนๆมาเฮ็ดที โดนๆมาเฮ็ดเทื่อนึง เนาะ แล้วนี่โยอบีอีเย่อองคือนั่นแหละกับมึง อาบีอีแล้วนี่เอาไว้เก้อองคือนั่นแหละ เยแตงกวย อ๋อเอาไว้กวาดหรอป้างูยาว <laughs> เออ โอเคเนาะเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้เมื่อสักครู่นี้นะผม อัน เฮาถาม ป้ากับลุงกับตาเพิ่นว่า อันหมู่มาเฮ็ดหยังที่นี่เทื่อนี้ที่นี่หม้องนี้นะอ่าเขาก็บอกว่าหมู่อันมา มาเที่ยวนะครับ มาเที่ยว อ่ะแล้วนี่นะที่อยู่ปุดิโยเลย
เออเออ
<laughs> ไม่มีอะไรดูแล้วใช่ป่ะ <laughs> อืม
เคยมี快了送。
เดี๋ยวใคร เดี๋ยวใครว่าเดี๋ยวว่าอายุอย่าดูตับอย่าดูตับเปอร์อยู่อย่าดูตับเปอร์วี
嗯，
นันดาโย
那么色，
นี่ไงนะดู โย
嗯嗯嗯，
อ่ะ
那是没得看啊。
อืมยังยัง ยังไม่ได้คุยกันตอนนี้
哎呀，我都来了，我
อืม
生气，
นั่นแหละ
哎呀，我生气啊！
เสือใช่น้องแม่เอาไว้ โอ้ยแก่กว่าเราต้องเยอะเลยมาโจเอ้ย
嗯，
สามสิบนี่ถือว่าเขาแก่กว่าเรานะเราอายุแค่ยี่สิบหกเขาเขาจะสามสิบนี่ก็คือไม่มาไม่สามารถจีบได้เลย
你后阿萨里内啊，C B。
โอ้ ตายแล้ว ก็รอบๆบ้านของรอบรอบๆบ้านเด้รอบๆบ้านของป้าเพิ่นก็จะมีเสียงอ่าเขียดแล้วก็กบนะแล้วก็ อืมจักอีหยังเป็นอีหยังก็บ่รู้นะคือฮ้องอยู่รอบๆบ้านนะแล้วก็มีอันมีเสียงสุนัขเด้
啊，三零年啊，我， <laughs> 就
สี่สี่ปีมันก็ไม่ไหวหรอก
喂，哦，罗马欧佛，
อ๋อ
罗马呀，阿萨嘞，那个起来，
อือฮึ
呃，
เอาแฟนอายุสามสิบปีก็ตายพอดี
在嘛。
วันเสาร์หน้าก็วันเกิดเยอะแล้วแหละวันเสาร์หน้า ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงอะไร
呃，你这五个三个六个，
อ่ะเลียวมือล่อเลียวมืออย่าล่อโอลู่อ่ะอ่ะอ่ะซีตัวเวยนะโอลู่ไอเลียวคอ
不弄错啊，我不弄错啊。
พนมทัวหน้าหยดไอ้นี่
你看，哦，老安呢？
<laughs> เสียเนี่ยถามเยอะๆก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันแหละ
เออเราว่าย้ายเรา
อ๋อ
เรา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 
เมียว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 โอ้ยเดี๋ยวนะผมถือกล้องเป๋เมียวเมียวเมียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ลุงก็ถามเฮาว่าอ่าแฟนที่เฮากำลังคบกำลังจีบอยู่นี่อ่าเป็นคนที่ใดนะเฮาก็บอกไปว่าอาอยู่ประเทศลาวนู่นนี่นั่นนี่นะตอนนี้ก็มีแมวนะมันมาเล่นอยู่บนตักนะผมเฮาเป็นคนอุ้มมาเองล่ะนะ แล้วในโยยมูยมูลิมาตะคูคะแลที่ไอ
เลย
เสียยมูลิมาตะคูยมาโจลียยมาโจลียมูลีไอยแลไอ นอนแลไอ
บูบาเลย
ฮะ
บูบาเลย
เสียลิมาตะคูคะแลที่ไอเขาบอกว่าต้องไปรายงานตัวก่อนห้าโมง
我就要来了玩的。
และผู้ใหญ่บ้านเลยแหละผู้ใหญ่บ้านเลยหลีหลีหลีไอหลีแล้ว ย้อนใจยังมาจอนะแม่มาตะคูเนาะคือเพื่อแต่สา เราอ่าเราเราใช่ยามันมาโจหรอมวยล่อไปเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวก็หรอเออเดี๋ยวสาแม่มา พ่อ ฉันนั่นแหละไอ้ ผู้ดีผู้ซาลีมายี่ล่อหรอ อาซีบาลีนั่นแหละบาลีทงวีไอ เพราะว่าเขาอ่าอาซีมามาโลโลปะเลยยะบ่ ปะแลปะแลมามาวีหลองค่ายแลมีย่าแลเออ
嗯，
บาบาบาโลปะเลวี
哎呀，
พายายาอยู่ไทยมาได้
我我老干嘞，有这是吧？
มาจากลูกเทศบาลเนาะ ลีแลไอสารวัตรน้อง ไปกับรถไปกับรถอนง
我不是么要三七，
过来。
还是我要三七？
เสือชีไปเอ๊ะหนิงชี่ก็รอดเนี่ยโย
我要你记嘞，用啊呃，
อ่าอย่าหนิงชี่ไปแต่ว่าอย่า ชี่เท่าไหร่ไอชี่ไอหนิงชี่คุณเนี่ยอย่ารอเชียว
要三七，要三个。
ไอโยอย่ายาวนั่นแหละอย่ายาวหนิงชี่คุณเนี่ยอย่ารอเชียวไอโย
我年了个呀！
โย แล้วโยไอ โยเก้ นั่นแหละ เชอ
<laughs>
โอ้ยแต่ละคน
这个什么那个
路那路，
红油的，那么油的，跑个跑干油的，哎呦，因为那个毛毛嘛，我可能别放了。
ตาละก็ตาบายก็ အော်လောရအယူနီယာကတော့ 要生气。
你这你帮我。
要生气，阿萨里没。
โลบาโบ
Kia là món dồi luộc. Góc bên này là món canh bí đao. Đó. Còn đây là món tiết canh. Thôi tiết canh nó ít nhiều nhé.
ก็คลิปนี้ก็ อ่า เฮาก็ขอลาไปก่อนเด้อ ก็
Ngâm mười mấy
คลิปหน้าเฮาสิมารีวิวอิหยังก็เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สบายดี
Latest photos. Video record. Pause recording. Video record.